เสียวหวย ไปตายซะ
ข้ายังไม่ตาย อย่าคิดจะบุกเข้าเมือง ขึ้นมา
ช่วยหลาน
ท่านแม่
รีบไป
ท่านแม่
ช่วยหลาน
มาช่วยหลาน ตอนนี้เจ้าก็แค่เป่าที่ถูกลดชั้นมาข้าตายแล้วนี่ ยังกล้าขึ้นเสียงใส่ข้าอีกหรือ หรือว่าข้าข้ามภพมาผลที่กล้าขัดใจข้าลุย มาช่วยหลานทำอะไรอ่ะจะปล่อยข้านะ ข้ามภพมาในร่างที่ชื่อและหน้าตาคล้ายกับข้าหรือ ขอถามเจ้านี่คือสมัยใดและอยู่ที่ใด รีบปล่อยข้าซะ นี่คือต้าเยียน ปีที่ห้าสิบ รัชศกชิงหลง ต้าเยียนหรือ รัชศกชิงหลงปีที่ห้าสิบ
ถ้าข้าได้เป็นฮ่องเต้ต้าเวียนข้าจะใช้คำในกระบวนท่าชิงหลงมาตั้งรัชศพนะ
เซียนเอ๋อ เป็นฮ่องเต้จริงๆแล้วฝ่าบาทพระชนเท่าไหร่สุขภาพล่ะยังดีอยู่หรือไม่ ผู้ใดก็รู้ ฝ่าบาทชรามากแล้วพระวรกายอ่อนแอ ถามเรื่องนี้ไปทำไมกันเจ้าปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ เซียนเอ๋อ เซียนเอ๋อของข้าป่วย
ทำอะไรกันเนอะ
พี่หวย รัชทายาทช่วยด้วยเพคะ
บังอาจนัก เห็นรัชทายาทแล้วยังไม่คุกเข่าอีก
จริงด้วย ตั้งหกสิบปี พี่หวยจากไปแล้ว ข้าอยากพบเซียวเซียน
บังอาจ เจ้ากล้าเอ่ยนามเสด็จปู่ บังอาจ เจ้ากล้าเอ่ยนามเสด็จปู่ ทหาร จับนาง รัชทายาทรัชทายาท อาการไม่ดีพะยะค่ะขอเชิญเสด็จกลับวังก่อนเถอะพะยะค่ะ
ในเมื่อหาเซียวหลางไม่ได้ ก็ต้องไปหาคนน้องจิงอ่องแล้วกัน เหลนคนนี้ก็หล่อเหลาอยู่นะ
เจ้าเป็นใคร กล้ารบกวนข้าฝึกยิงธนู
แค่บ่าวคนหนึ่งบังอาจล่วงเกินท่านอ๋องช่างไม่สนกฎระเบียบเสียเลย
ไม่เป็นไรนะ ไป ขอโทษแม่นางผู้นี้
เจ้าว่าไงนะ จะให้ข้าขอโทษนางกำนันเหรอ บ้าแล้ว
จะพูดอีกทีนะขอโทษกับแม่นางผู้นี้
ท่านอ๋องข้าว่านะลงโทษนางเลยจะอวดดีอีกไหม
ถ้าไม่ขอโทษล่ะ โอ๊ย เฮ้ย
ข้าย่อมมีวิธีให้เจ้าขอโทษ
เจ้า ไม่คิดเลยว่าจะมีน้ำยาเมื่อครูข้าประมาทเองอ่ะ ข้าจะประลองกับเจ้า
ถ้าแพ้เจ้าต้องขอโทษ
เจ้าชนะข้าก่อนเถอะ
ตกลง อยากประลองอะไร
หืม ประลองกระบี่
นี่มันกระบี่ของเซียนเอ๋อเมื่อก่อน
ทำไม ตอนนี้กลัวเป็นแล้วเหรอ ดูถูกกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยฮะ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮะจะมองอะไรอ่ะชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดเข้าใจไหม
เจ้าแพ้แล้วแต่งตัวให้เรียบร้อย มาขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ
ดังหน่อยไม่ได้กินข้าวหรือไง
อุ๊ย เฮ้ย ขอโทษที่ พอแล้วมั้ง
หากวันหน้าเขาแกล้งเจ้าอีกแล้วก็ มาหาที่ตรงกงนะ ขอบคุณนะ
เสด็จพี่ไปได้นางกำนันไร้กิริยาเช่นนี้มาจากที่ใดกันเนอะ
พาไปหาเสด็จปู่เจ้า
จึงอยากพบเสด็จปู่เหรอแต่เสด็จปู่ป่วยหนักมีรับสั่งห้ามข้าออกไปไหนนอกจากจวนจิงอ๋องกับตงกง
ดูเหมือนว่าเซียนเอ๋อกำลังปกป้องเหรียญเสเพลนี่อยู่
พวกเจ้าคิดว่าไง นางกำนันผู้นี้ น่าสนใจดีนะ
แต่นางคนนี้ไร้กาจนักเกรงว่าท่านจะคุมไม่ไหวนะสิ
เผลอเจ้อ เสด็จปู่ว่าข้าดวงแข็งใต้ล่าไม่ว่าสตรีแบบใดก็คุมได้
คนเดียวที่พึ่งได้ เกรงว่าจะมีแค่เหลนผู้นี้
ฝ่าบาทอาการของฝ่าบาทถ้าจะทรุดหนักแล้ว
พวกหมอไร้ฝีมือจะมีไว้ทำไม
ที่เจ้ารีบเข้าวังเพราะเซียนเอ๋อ เพราะฝ่าบาท ทรงเป็นอะไรหรือ พาข้าเข้าวังด้วยเถอะ
นางทาสชั้นต่ำคิดจะพบฝ่าบาทได้ตามใจเหรอ
เจ้าพยายามหลายครั้งจะไปพบเสด็จปู่เจ้าต้องการอะไรกันแน่
ข้า ข้าแค่เป็นห่วงฝ่าบาทเท่านั้น
เรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง
แค่เจ้าพาข้าไปพบ ข้าจะปลุกฝ่าบาทฟื้นได้แน่
แม้แต่ข้าก็ยังจนปัญญานางกำนันเช่นเจ้าจะมั่นใจอะไรได้
เขาเฉียนแลจันตามเงามังกร น้ำสุนฟังลมพบ แสงแห่งขุมทรัพย์
พวกเจ้าถอยก่อน
พะยะค่ะ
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 ตำแหน่งที่คาถานี้บอกเก็บความลับตระกูลเสี่ยวไว้ใช้ยามคับขันเพื่อรักษาชีวิต
คาถาบทนี้มีแค่เสด็จปู่กับข้าที่รู้ เจ้า คือใครกันแน่
ไว้เสด็จปู่เจ้าฟื้น เขาจะบอกเองว่าข้าเป็นใครตอนนี้ พาข้าเข้าวังได้หรือไม่ เซียนเอ๋อ พอเจ้าโต แม่จะยกทวนนี้ให้เจ้าดีไหม
ดีสิ
ทวนเล่มนั้นเป็นของที่ทวดแม่ทิ้งไว้เสด็จปู่ จึงรักมาก อยากพบเสด็จปู่ใช่ไหม ตามมา
啦啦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 。总会遇上那一刻，再将你手紧握。
ท่านแม่
是死若是错，就负命定的结果。
เซียนเอ๋อ นี่แม่เองนะ แม่กลับมาแล้ว
เซียนเอ๋อ เรียกเสด็จปู่เซียนเอ๋อได้ยังไง
รัชทายาทข้อมูลพะยะค่ะ มาช่วยหลานบุตรีเสนาบดีกรมบุคคล เพราะตระกูลได้รับโทษจึงถูกลดฐานะเป็นบ่าวไม่เกี่ยวกับราชวงศ์แม้เพียงนิดพะยะค่ะ
แล้วนางเป็นใครกัน
ข้าขอป้ายที่เขาออกวังได้ทุกเมื่อ เพื่อสะดวกดูแลเซียนเอ๋อ
บังอาจนักเจ้าแค่เปล่า
อนุญาต
รัชทายาทนี่
เห็นป้ายนี้เหมือนได้พบข้าห้ามใครขัดขวางทั้งสิ้น
ขอบใจหลางเอ๋อ
นี่เจ้า เฮ้ยเหลือเชื่อจริงๆเป็นแค่บ่าวกล้าพูดกับองค์รัชทายาทเช่นนี้หรือ
แต่ข้ารู้สึกว่า นางควรเรียกแบบนั้นอยู่แล้ว
เจ้าเนอะ ข้ากลับมาล้างแค้นแล้ว
ว่ามา คราวนี้จะพนันอะไรกันอีก
ถ้าเจ้าแพ้ข้าแล้วก็ ต้องแต่งงานเข้าจวนเป็นชายารอง
ได้สิ
อืม
แต่ถ้าเจ้าแพ้ล่ะก็ เจอหน้าข้าเมื่อไหร่ต้องเรียกข้าว่า ทวดแม่
นี่เอาเปรียบข้าเหรอ
ตกลงจะพนันหรือไม่
พนันสิข้าจะกลัวเจ้าเหรอเฮ้ยมาเลย
ท่านอ๋องวางใจยกเว้นเป็นฮองเฮาองค์ปฐมผู้ไร้เทียมทานไม่งั้น ไม่มีใครจะสู้ฝีมือทวนข้าได้ โปรดชี้นะ
ท่าแรก ชิงหลงขึ้นน้ำ
โยโห โอ้ย
ฮะ
นี่ กระบวนท่าอะไรกันเนี่ย โย่เฮ้ย
ท่าที่สามชิงหลงสะบัดหาง ท่าที่เจ็ดชิงหลงขยุ่มเล็บ
ท่านอ๋อง
ห่วยแตกเลย
ในโลกนี้คนที่เคยเห็นชิงหลงสิบสามกระบวนมีแต่เซียนเอ๋อเท่านั้น
เจ้าข้าจ่ายพันตำลึงนะ
ท่านอ๋องข้าคืนเงินให้เรื่องประลองไปหาคนอื่นเถอะ
เฮ้ยเจ็บจะปัดเลย
แพ้ต้องยอมรับ เจ้าต้องเรียกข้าว่าทวดแม่แล้วนะ
อืมอืม อืม เฮ้ย ทวดแม่
ดังๆหน่อยไม่ได้กินข้าวหรือ
ทวดแม่
จ้า เหลนที่น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย
เซียนเอ๋อ แม่จำได้ว่า ตอนเจ้าอายุเจ็ดขวบ เจ้าก็เคยป่วยหนักแบบนี้ครั้งหนึ่ง ตอนนั้น แม่ก็เล่าเรื่องหนึ่งให้เจ้าฟัง กันละครั้งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่ง แล้วยังมีกระต่ายตัวหนึ่งที่วิ่งไวมากๆทั้งสองตัว ตกลงกันว่าจะวิ่งแข่งกัน เต่าก็วิ่งช้าๆ กระต่ายก็วิ่งเร็วมาก แต่สุดท้าย เป็นเต่าที่ไปถึงเส้นชัยก่อน ดึกแล้วล่ะ พักผ่อนให้ดีนะลูก พรุ่งนี้แม่จะมาใหม่ หลังเอ๋อ
รัชทายาทรัชทายาทฝ่าบาทหลั่งน้ำตาแล้ว
เสด็จปู่ อย่าเฮ้ย
เจ้าว่านางจงใจหรือเปล่าคิดใช้วิธีแบบนี้เพื่อให้ข้าสนใจนางนางยังให้ข้าเรียกว่าทวดแม่อีก
จริงด้วยท่านอ๋องท่านลืมหรือครั้งก่อนตอนประลองนางก็จ้อง ร่างท่านไม่วางเลยสักครั้ง
อย่างนี้นี่เอง แต่ว่า นางทำให้ข้าเสียหน้าไปสองครั้ง ข้าต้องเอาคืนให้น่าจดจำสักหน่อยละ
อ่ะ ท่านอ๋องหรือว่า ให้นางรักท่านก่อน แล้วค่อยทิ้ง ให้นางเสียหน้าบ้าง
แผนดีเลย ดีมาก ข้าจะไปเต็มตัวเดี๋ยวนี้ละ
แม่นางช่วยหลาน นี่คือของขวัญที่จิงอ๋องมอบให้เจ้านะ จริงสิ หลังจากข้าไปแล้วเจ้าตัวดีนั่นไม่ได้แกล้งเจ้าแล้วใช่ไหม ไม่ต้องห่วงจากนั้นจิงอ๋องก็ไม่แกล้งข้าแล้ว ไหนๆก็ส่งถึงแล้ว ข้าขอกลับไปรายงานกับท่านอ๋องก่อน ข้าไปส่งนะ ได้ ดูสิเสื้อนี่ข้าเพิ่งซื้อมา
ลายพู่บนกล่องนี่ไม่ใช่สัญลักษณ์จวนจิงอ๋องเหรอพี่จินจูนี่คงเป็นของขวัญที่จิงอ๋องมอบให้หรือว่าพี่กับจิงอ๋องใกล้จะได้แต่งงานกันแล้ว
โอ๊ย เพ้อเจ้ออะไรเนี่ย ไม่มีหรอกนะ
จิงอ๋องเสด็จ
พี่จินจูท่านอ๋องต้องมาสู่ขอแน่ๆ รีบไปสิ
ไปเร็วเข้า
ไปเลยไปเลย
<laughs>
มาช่วยหลานข้าจะแต่งกับเจ้า
ฮะ
ฮะ จะแต่งงานกับข้าหรือ
อืม โอ้ยยิ้มแล้วแปลว่ามีใจให้ข้าจริงๆสินะ เฮ้ย
ไอเด็กบ้านี่ แกกล้าล้างทวดแม่ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ตีข้าอ้า
วันๆเอาแต่เกเร
อย่าตีข้าอย่าตี
ข้าจะสั่งสอนเจ้าแทนเสด็จปู่
เฮ้ยข้าผิดไปแล้วทวดย่าข้าผิดไปแล้ว
เจ้าตัวแสบกล้าวิ่งหนีหรือ
เฮ้ยผิดไปแล้วทวดแม่
กล้าวิ่งหนีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้าผิดไปแล้วทวดแม่
จะวิ่งหนีใช่ไหม
อย่าเลย เฮ้ย นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
กลับไปทบทวนตัวเองซะ
เจ้า
หืม
ได้ กลับก็กลับ ไปแล้ว
พี่จินจู พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ต่อไปนี้อย่าใช้กลอุบายร้ายๆอีก สุดท้ายจะหวนมาทำร้ายตน เจ้าก็ถูกลดขั้นเสแสร้งอะไรกัน ปกติเย็นชากับพวกเราก็ช่างเถอะ แต่วันนี้ถึงกับกล้าดูหมิ่นท่านจิงอ๋อง
ว่าไงจิงอ๋องไม่คู่ควรกับเจ้า อยากจะเป็นฮองเฮาเหรอ
ใครๆก็รู้ฝ่าบาทน่ะใกล้จะสิ้นพระชนม์แล้ว ต่อไปถ้ายังกล้าแช่งฝ่าบาทอีก ข้าจะฉีกปากเจ้า อวดอะไรกัน ถ้าเจ้ามีฝีมือจริงก็ไปขับร้องหน้าพระแท่นสิ ฝ่าบาทเคยมีพระราชโองการใครร้องเพลงบ้านเกิดฮองเฮาองค์ปฐมได้จะตบรางวัล เพลงนั้นชื่ออะไรนะ
เหมือนจะชื่อเย่กวงเหยา
ใช่แล้ว เย่กวงเหยา เย่กวงเหยาหรือ มันก็แค่ทำนองที่ข้าด้นสดเพื่อกล่อมเซียนเอ๋อ บนโลกนี้ไม่น่ามีใครร้องได้อีก นี่
เจ้าคือคนที่รัชทายาทโปรดปรานมากสินะ ถ้าหากต้องการเข้าเฝ้าฝ่าบาท คงต้องรอสักพักตอนนี้หมอหลวงจับชีพจรอยู่
อืมอืม อ่ะ อืมอนุภรรยาดื่มเถอะ อืม อ๋อ
ด้วยเหรอ ด้วยเหรอ
เสด็จแม่นางจะตีข้า เสด็จพ่อข้ากลัว
ไม่เป็นไรนะ
แม่นางช่วยหลานเจ้าจับทวนฝ่าบาทมั่วซั่วก็ช่างใหญ่เจ้าชักประมาทนัก ถ้าทำให้รุ่ยเอ๋อบาดเจ็บจะทำยังไงดีล่ะ
แม่นางช่วยหลาน เจ้าควรอธิบายให้ข้าฟังหน่อยไหม
ข้าคิดว่าเจ้าคงพึ่งพาได้ ไม่คาดว่ากลับเป็นแบบนี้ตาถั่วจริงๆ ข้าต้องไปเยี่ยมฝ่าบาทก่อน เรื่องที่เหลือ ฝากเจ้าจัดการแล้วกัน
เป็นแค่นางกำนัลแต่กล้าพูดเช่นนี้เจ้า
ช่างเถอะ
รัชทายาท นางบ่าวนั่นล่วงเกินท่านเสียกริยามาก
ต่อไปเจ้าและรุ่ยเอ๋อก็อย่าไปยุ่งกับนาง
บ่าวต่ำต้อยนี่เป็นใครกันแน่ รัชทายาทถึงได้ปกป้อง
เซียนเอ๋อ ลูกอยาก ฟังแม่ร้องเพลงเย่กวงเหยาใช่ไหม แม่จะร้องเดี๋ยวนี้
风轻轻，月皎皎，宝宝要睡觉，虫儿唱，鸟儿叫，梦里都知道。风轻轻，月皎皎，豆豆要睡觉，虫儿唱，鸟儿叫，梦里。
มีใครอยู่ไหมฝ่าบาทฟื้นแล้วรีบมาเร็วเข้า มีใครอยู่ไหมฝ่าบาทฟื้นแล้วรีบมาเร็วเข้า
เสด็จปู่เป็นไง
แม่นางมองผิดไปหรือเปล่าแต่ว่าชีพจรเหมือนจะดีขึ้นบ้างแล้วมีวี่แววได้สติเพียงแต่วันฟื้นนั้น ยังไม่แน่
ดีขึ้นก็ดีแล้ว
กล้าแกล้งข้ากับเสด็จแม่เจ้าเจอแน่ อนุภรรยาอนุภรรยาช่วยเก็บดอกบัวให้ด้วยเออได้ไหมข้าอยากเอาไปให้ทวดอยู่ตรงนั้นน่ะ เจ้าดอกบัวนั่นแหละ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วยใครก็ได้ช่วยข้าที
ใครก็ได้องค์ชายน้อยตกน้ำ รัชทายาทท่านต้องให้ความเป็นธรรมลูกข้านะ แม้แต่ก่อนด้วยเอ๋อจะเคยทำผิดกับแม่นาง แต่ก็ไม่น่าจะใจร้ายทำร้ายชีวิตลูกข้า
เซียวหลาง เจ้าคิดว่าอย่างไร
กล้าเอ่ยนามรัชทายาทตรงๆเหรอ
มาช่วยหลาน เพราะเห็นแก่เสด็จปู่ เราถึงได้ให้เกียรติเจ้าตลอด แล้วเจ้าจำเป็นต้องมาทำร้ายลูกข้าหรือ
ข้าไม่ยอมหรอก ที่หญิงใจอำมหิตแบบนี้จะอยู่ข้างกายเสด็จปู่ วางป้ายของข้าไว้แล้วไสหัวไป
เซียวหลัง เรื่องแค่นี้เจ้ายังแยกแยะไม่ออก งั้นก็ควร ทิ้งตำแหน่งรัชทายาทตอนนี้
บังอาจ
มาช่วยหลาน แผ่นดินเซียว ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นางกำนันอย่างเจ้าได้ตัดสินล่ะ จับตัวนางไว้ อืม อืม ฝ่าบาท ฝ่าบาท